ทุกคน จิ๋วหลิว บาวนี่จะไปเดินเล่นแล้วนะครับ นี่ ไปเดินเล่นกับแม่กับพี่เฟิร์นนะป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 ะนี่พระเอกของเราพระเอกพระเอกพระเอก <laughs> พระเอกพระเอกพระเอกถ่ายรูปกับแม่หน่อยพระเอกพระเอกของแม่ BN จิ๋วดิวโอเค เดี๋ยวเราไปเดินข้างนอกกันนะครับลูก นี่น้องๆ นี่มาทางนี้ค่ะพี่น้องมาทางนี้ เออมา เออ พาคุณชายเดินเล่นครับ คุณชายจิ๋วดิวกับคุณชายบาวนี่ นี่ ขออนุญาตปิดตรงนี้นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะกระโดดลง เพราะว่ามันมีเสียงรถเสียงอะไร น้องจะตกใจนะ เดี๋ยวน้องกระโดดหนี แต่ถ้าเวลาเราเปิดเราก็แค่กดอย่างนี้ นี่ แต่จิ๋วหลิวเขาเก่งเขาไม่ออก แต่ว่าบอนนี่เขาจะกลัวๆด้านนอกนิดนึง นี่บอนนี่เป็นไงลมเย็นไหมลูก ลมเย็นไหมครับ แม่ขออนุญาตปิดนะครับ แม่ขออนุญาตปิดนะ เดี๋ยวน้องกระโดดลง นี่ แล้วเราก็กดล็อกตรงนี้ก็ได้ละไปเราไปเดินสนามกันนะลูก นี่ พาน้องๆเดินเล่น นี่ พี่เลี้ยงน้องแมวนะคะ พี่เลี้ยงน้องแมว <laughs> พี่เลี้ยงน้องแมวคนสวย นี่ เราเข็นเหมือนเราเลี้ยงลูกคนหนึ่งประดุจดังเราเลี้ยงลูกคนหนึ่งเลยนะคะ นี่ นี่ชิลไหมล่ะ ชิลไหมล่ะ โอ้โห BN ชิลชิลทุกคนเห็น BN ไหม BN ชิลมากดู จิ๋วหลิวจะชอบนอนหมอบนะอ๋อจิ๋วหลิวอยู่ตรงนี้ จิ๋วหลิว จิ๋วดิว มองไม่เห็นจิ๋วหลิวเลยมืดฝั่งนี้มืดมืดมาก มืดมากอ่ะเดินไปเดินเดินเดินนี่ แล้วน้องก็จะไปเดิน เดินเล่นนะคะ สนาม นี่จิ๋วหลิว จิ๋วหลิวกับบาวนี่เขาจะชอบนั่งรถเข็นเดิน เดินเล่นมากนะ เขาได้มีแบบดูบรรยากาศข้างนอกได้ เพราะว่ามันมีรู รูตรงนี้ น้องก็จะดูได้ น้องก็จะชอบ กระโดดขึ้นก่อนเพื่อนเลยจิ๋วหลิวอะถ้าเห็นกลางรถเข็นนี่ก็จะกระโดดก่อนเพื่อนเลยนะ นี่ พี่นี่ก็มาครับทุกคน เป็นกำลังใจให้พี่นี่ด้วยนะครับ พี่นี่เองครับทุกคน นั่งพักแป๊บหนึ่งลูก <laughs> นั่งพักแป๊บหนึ่งโอเค โอเค ฝากกดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้บาวนี่กันหน่อยนะครับ กดไลค์กดใจเป็นกำลังใจให้บาวนี่กันด้วยนะครับ ขอบคุณครับทุกคน เอ็นดูนี่ด้วยนะครับ บ๊ายบาย เดี๋ยวนี่โตตาโต นี่ตาโต นี่มอง นี่มอง นี่มองตาโตเลย <laughs> ตาโต ตาโต กดใจเป็นกำลังใจให้นี่ด้วยครับ ขอบคุณครับผม